สวัสดีครับ กลับมาพบกันในช่องพูดจาภาษานักขายนะครับ กับรายการ Breakthrough Sales Team ติดปีกให้ทีมขายกับผมบอลลี่นะครับสำหรับในวันนี้ ก็มีอยู่หนึ่งประเด็นนะครับ หลังจากที่ช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ได้เข้าไปสอนในหลาย ๆ คลาสเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะมีอยู่อันหนึงเลยที่น่าสนใจก็คือ เวลาที่เราเรียนรู้เรื่องของทักษะการขายในหลาย ๆ อย่าง เราก็จะเจอกลุ่มลูกค้าอยู่แบบหนึ่งที่ทักษะการขายนั้นอาจจะช่วยได้ไม่เต็มที่ เนื่องจากว่าเจอลูกค้าประเภทที่แบบจะดูราคาแค่อย่างเดียว จะดูราคาอย่างเดียว ถ้าราคาไม่ถึงเนี่ยยังไงก็ไม่ได้นะนำเสนอแทบตายเลย แต่กลายเป็นว่าสุดท้ายลูกค้าก็ไม่ได้สนใจอย่างอื่นนะครับเนาะก็เลยทำให้วันนี้ก็เลยลองมาให้ดูคือจริงๆแล้วในเรื่องของการจัดกลุ่มลูกค้านะที่เรียกว่า customer class เนี่ย customer class เนาะก็คือเกี่ยวกับเกรดของลูกค้าเกี่ยวกับกลุ่มของลูกค้า เราจะสามารถเจอพฤติกรรมลูกค้าบางอย่างได้ด้วยนะครับ แล้วก็จะกลายเป็นกลุ่มลูกค้าที่เราสามารถที่จะโฟกัสได้สำหรับในตอนนี้อยากจะมาพูดถึงกลุ่มลูกค้าอยู่กลุ่มหนึ่งที่ถูกนิยามเลยนะครับว่าเป็นลูกค้าที่บริหารจัดการได้ยากที่สุด นะจัดการได้ยากที่สุดเลี่ยงได้เนี่ยควรเลี่ยงเลยเนาะเพราะว่าลูกค้ากลุ่มนี้ก็จะมีปัญหาในหลาย ๆ เรื่องตามมา เวลาที่เราเป็นนักขายเนี่ยแล้วเราไปเอาลูกค้าแบบนี้เข้ามาในพอร์ตนะครับเราจะต้องแบบหมดแรงหมดพลังหมด energy หลาย ๆ อย่างเต็มไปหมดเลยอ่ะบางคนเป็นนักขายเนาะเข้ามาทำงานแล้วเนี่ยรู้สึกท้อแท้กับชีวิตนักขายเนี่ยบางครั้งก็เพราะว่าไปได้ลูกค้าแบบนี้เข้ามาในพอร์ตมากจนเกินไป คือ ลูกค้าไม่น่ารักอ่ะกลุ่มแบบนี้พูดง่าย ๆ เลยนะคือลูกค้าไม่น่ารักทีเนี้ยเดี๋ยวผมจะลองมาให้ดูว่า แล้วถ้าวันนี้ เราจะมาดูว่าแล้ว criteria ที่จะชี้วัดว่า ลูกค้าแบบนี้ ไม่น่ารักไม่น่าเอาเข้ามาในพอร์ต หรือถ้าเลี่ยงไม่ได้ต้อง บริหารจัดการบางอย่าง เพื่อเตรียมตัวที่จะเขาทิ้ง หรือไม่ให้เขามามีอำนาจเหนือชีวิตการขายของเรามากจนเกินไปมีอะไรบ้างนะเดี๋ยวลองมาดูในตอนนี้กันนะครับ ก็คือกลุ่มลูกค้าที่บริหารยากที่สุดเลี่ยงได้เลี่ยง ขออนุญาตคำนิยามมันก่อนเลยนะจะบอกว่าใน ศาสตร์ของต่างประเทศอ่ะเขาใช้คำแบบนี้เรียกลูกค้ากลุ่มนี้เลยนะครับ กลุ่มนี้เราจะรู้กันเนาะสำหรับในตอนนี้ว่านี่คือลูกค้าที่เรียกว่า marginal customer marginal แปลง่ายๆครับก็คือส่วนได้ส่วนกำไรส่วนของผลประโยชน์ หรือลูกค้าที่สนใจแค่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก นะครับนะลูกค้าที่สนใจแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ถ้าภาษาผมบางทีผมก็เรียกง่ายๆ คือเป็นลูกค้าที่แบบไม่เอาใครเลยอ่ะเอาแก่ตัวเองอ่ะเอาแต่ได้อย่างเดียว ไม่สนใจคู่ค้า ไม่สนใจ partner ไม่สนใจ คุณสมบัติหรือประโยชน์อะไรที่แบบเป็นในอนาคตเลย หรือบางทีเห็นนะ แต่ก็คือก็ไม่แคร์เนาะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันว่า แล้วลูกค้าแบบนี้มี criteria ยังไงบ้างเผื่อจะได้เป็นประโยชน์เนาะในการที่นักขายแต่ละคนจะได้ลองเอาไปดูนะ แล้วผมเชื่อว่านะ จบจากวันนี้ไปเนี่ยทุกคนเอาไปลองสแกนกรรม ลูกค้าในพอร์ตของบริษัทของตัวเองหรือในพอร์ตของการขายของตัวเองดูเนาะเราจะเจอเลยว่าโอ้โหที่ผ่านมาถึงว่าแหละทำไมชีวิตเรามันมีความสุขน้อยเหลือเกินเพราะว่าบางทีอาจจะมีเจ้ากรรมนายเวรมาในรูปแบบลูกค้าแบบนี้ก็ได้นะครับอ่ะลองมาดูกันเนาะอย่างแรกครับกลุ่มที่ชัดเจนเนาะก็คือ criteria แรก เราใช้คำว่าเนาะ low profit แปลแบบง่ายๆขายไปก็กำไรน้อย <laughs> กำไรน้อย แปลแบบคนไทยเนาะโดนต่อราคายับนั่นแหละฮะก็คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกำไร น้อยคือขายไปแล้วเหลือบางเฉียบเลยอะคือแบบ ราคาเพื่อนกันมากเลยบางทีผมก็ไม่อยากพูดนะว่าเพื่อนกันเขาไม่ต่อราคากันเนาะ ใครจะมาพูดว่าแบบใครจะไปซื้อของเพื่อนแล้วต้องมานั่งบอกเพื่อนว่าแบบเฮ้ยแกลดให้ฉันเท่าไหร่อันนี้ผมบอกเลยอันนี้เพื่อนแบบนี้ไม่น่ารักนะครับคือถ้าเพื่อนกันถ้าพูดตรงๆเนาะเขาตั้งราคามาเนี่ยจ่ายเขาไปเถอะครับไม่ต้องไปนั่งต่อราคาเขาหรอกเพราะว่าถ้าเรา ต้องการที่จะมีมิตรภาพกับเขามีความสัมพันธ์จริงๆอ่ะเราไม่มานั่งทำให้เรื่องพวกนี้มันเกิดความไม่สบายใจกันและอย่าลืมนะบางทีเนี่ยเพื่อนกันเนี่ยเปิดราคามาเนี่ยคือเปิดต่ำกว่าคนอื่นมาเรียบร้อยแล้วอ่ะคือเราขายคนอื่น10,000อ่ะแต่พอเพื่อนกันเราเลยขายอยู่ 7,000 อ่ะแล้วเรายังจะไปต่ออีกบอกขอพิเศษผมบอกเลยว่าไอ้เพื่อนแบบนี้ก็ไม่น่ารักนะคือตัดมันทิ้งมาเหอะนะครับเนาะเพราะงั้นเนี่ย low profit คือกำไรน้อยขายไปเนี่ยไม่ค่อยได้อะไรนะคือเหมือนทำบุญทำกุศลนะครับเนาะหรือถ้าไม่ใช่กำไรน้อยก็เรียกว่าอย่างที่บอกครับโดนกดราคาครับนะขอใช้คำว่าไม่ได้ต่ำธรรมดานะต่ำเตี้ยนะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะโดนกดราคาต่ำเตี้ยเลี่ยดินเลยนะอันนี้คือ criteria แรกนะครับที่มีโอกาสที่จะเจอเนาะขายไปก็แบบมองไม่เห็นอะไรเลยคือเหมือนแบบ เนาะเหมือนเอาไปบริจาคมากกว่าอ่ะอันที่2ครับก็คือเป็นลักษณะของเขาเรียกว่า high cost to serve นะ high cost to serve ก็คือต้นทุนในการบริการพวกเขาเนี่ยมันจะสูงมากกว่าปกติหรือมากกว่าคนอื่นทั่วไปมากกว่ามาตรฐานเนาะต้นทุนที่ว่าหมายถึงอะไรบ้างคือหมายรวมได้หมดเลยนะครับทั้งเรื่องของทรัพยากรทั้งหมดที่มีเนาะไม่ว่าจะเป็นเวลาของเราในฐานะนักขายที่ต้องเอาไปอยู่กับเขาไปคอย พันเล้าอะไรนะไปคอยแบบดูแลเขาไปเอาใจใส่เขาแบบมากจนเกินไปไปต้องไปคอย entertain ไปแบบโอ้โหแบบต้องเหมือนไปเฝ้าแบบดูแลตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบเป็นเลขาไปแบบบางทีก็แบบเหมือนไปเป็นคนใช้ลูกค้าเหรออะไรอารมณ์ประมาณนี้เนาะแล้ว high cost to serve และก็ยังไม่พอครับคือมันเรียกว่าบางครั้งก็ไม่ได้แค่ตัวนักขายเนาะบริษัทเองก็ต้องแบบช่วยทำนู่นทำนี่เช่นต้องมาจัดรถส่งให้พิเศษถ้าไม่ส่งให้เลยเดี๋ยวก็จะไม่พอใจไม่ได้นะของพี่ซีเรียสมากถึงแม้พี่จะรีบสั่ง แต่พี่ก็ต้องได้ของนะมันเป็นอารมณ์ประมาณอย่างเงี้ยคือแบบ ขอใช้คำว่าแบบไทยๆเลยนะคือแบบเรื่องเยอะจัดอ่ะอารมณ์แบบเรื่องเยอะอ่ะเยอะจัดคือแบบ วุ่นวายอ่ะคือแบบว่าอะไรก็ไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจมาตรฐานด้วยนะครับไม่สนใจมาตรฐานเลยว่าแบบปกติแล้วทางบริษัทต้องมีการรับแจ้งก่อนล่วงหน้านะคะแล้วก็ถึงจะสามารถที่จะเอาของขึ้นรถและจัดส่งได้ถึงจะจองคิวได้ลูกค้ากลุ่มนี้จะบอกเฮ้ยฉันไม่สนอ่ะฉัน ก็วันนี้ฉันจะซื้อของเธอฉันต้องได้ของเลยถ้าไม่ซื้อก็ไม่เอารอบหน้าไม่ซื้อแล้วนะอะไรประมาณอย่างเงี้ยเนี่ยเรียกว่า high cost to serve ลองฟังสิเป็นไงน่ารักไหมลูกค้าแบบนี้เนาะก็บอกว่าแบบแค่ฟังก็น่าคิดแล้วนะว่าแบบเฮ้ยนี่เรามีลูกค้าแบบนี้เข้ามาในพอร์ตเราเยอะแค่ไหนอย่างที่บอกครับลูกค้ากลุ่มแบบนี้นี่เป็นไงนี่แค่2ข้อนะ2ข้อนี้เรียกว่าแบบอารมณ์เหมือนแบบ คือความเป็นเจ้ากรรมนายเวรมันเยอะมากแล้วนะครับสำหรับตรงนี้เนาะโอเค อ่ะอันที่3ครับก็คือเรียกว่า no relationship relationship ก็คือง่ายๆครับก็คือเรื่องของสายสัมพันธ์ความสัมพันธ์กลุ่มนี้ก็จะเป็นประเภทที่แบบ no relation เนาะ no relation คือบางทีก็ไม่ได้ถึงขั้นไม่เห็นความสำคัญหรอกครับของความสัมพันธ์อะเพียงแต่แบบ ไม่แคร์ ไม่แคร์ไม่ได้สนใจคือแบบก็ถ้าใช้ไม่ได้ก็เปลี่ยนเจ้าสิ จะไปเกรงใจกันทำไมจะมีตรงไหนเหรอทำไมต้องไปใช้เขาอ่ะมันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้ถ้าใครเคยเจอนะคือแบบว่าบางทีเราดูดีลกันจัดซื้อมาหัวหน้าจัดซื้อใหม่ลงมาเนี่ยพูดแบบนี้ใส่เลยอย่างเงี้ยทั้งที่เราดูแลจัดซื้อเข้ามาตั้งนานอย่างเงี้ยเนี่ยอารมณ์มันจะประมาณเนี้ยคือไม่ได้เห็นแก่ที่แบบเคยช่วยเหลือนู่นนี่นั่นอะไรกันมาบางทีบริษัทเองอาจจะไปเคยช่วยบางอย่างตอนลูกค้าเขาเดือดร้อนตอนองค์กรเขาเองแบบมีปัญหาแต่พอคนใหม่มาคือไม่แคร์ไม่ได้สนใจเลยว่าประวัติความเป็นมาเขาอยู่กันมายังไงจะมาเอาแต่ KPI ตัวเองจะมาเอาแต่ประโยชน์ของตัวเองเป็นที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ยเนาะเพราะงั้นเนี่ยกลุ่มพวกนี้ก็เรียกว่าแบบจริงๆต้องใช้ว่า no แบบเป็น long term relation นะคือไม่สนใจ long term relation เลยคือระยะยาวไม่ได้ใส่ใจเลยว่ายังไงบ้างเนาะภาษาที่ผมมักจะเวลาที่สอนเนี่ยผมก็จะพูดบ่อยๆเลยคือเหมือนประมาณว่าไม่เห็นหัวไม่เห็นหัวคู่ค้าไม่เห็นหัวเซลล์ไม่เห็นหัวใครใดๆทั้งนั้นที่แบบทำดีมาให้แล้วก็ยึดแต่สิ่งที่ตัวเองต้องการเป็นที่ตั้งนะลองคิดดูซิว่า เคยเจอไหมลูกค้าแบบนี้คือดูแลกันมานานเลยอยู่ดีๆนึกจะเปลี่ยนเจ้านอกใจไปหาซัพพลายเออร์อื่นก็ไปซะแบบไม่มีเยื่อใยกันเลยอะไรอย่างเงี้ยไม่ส่งสัญญาณไม่มีสัญญาณอะไรเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะนะอันนี้ก็คือเรียกว่า no relation ไม่เห็นหัวกันและอันที่4ครับก็คือ ใช้คำว่าอะไรดีจริงๆมันมีคำอื่นเนาะแต่ผมรู้สึกว่าใช้คำนี้ ค่อนข้างครอบคลุมกว่าคือเรียกว่าแบบ allocate volume อ่ะคือเน้นจัดสรรออเดอร์จัดสรรปริมาณการซื้อครับ ให้เอื้อต่อตัวเองอ่ะ อารมณ์ประมาณนี้อย่างเช่น ถ้าเป็นบาง องค์กรลูกค้าบางคนเนาะก็คือเอา volume มาเป็นตัวล่อ volume มาเป็นตัวล่อเคยเจอไหมครับคือผมซื้อเยอะนะผมใช้ทีเนี่ยพันตันผมใช้ที แสนชิ้นผมใช้ทีเดียวแบบ5คันเลยนะอะไรอย่างเงี้ยมันจะอารมณ์ประมาณนี้คือมีการ allocate volume ในมุมที่แบบเอา volume มาล่อ เนี่ยประเภทแบบ เขาเรียกว่าเอาจำนวนมาล่อเนาะเพื่อให้เราเนี่ยทำราคาให้ต่ำๆนะครับทำราคาให้ต่ำๆก็จะได้ในผลประโยชน์ที่เขาเนี่ยได้ราคาที่แบบดีที่สุดอย่างนี้เป็นต้นเนาะตัวอย่างที่ง่ายๆครับกลุ่มนี้คือกลุ่มไหนครับกลุ่มพวก bidding พวกงานประมูลเนาะแบบคือไม่สนใจใครทั้งนั้นอ่ะฉันเปิดซองเปิดประมูลสเปคก็กลางๆทั่วไปแบบนี้แหละใครอยากเข้าก็เข้ามาแต่ฉันจะเลือกซื้อกับคนที่ทำราคาได้ต่ำเตี้ยเลี่ยดินที่สุดนะครับแล้วก็ปากอาจจะบอกเนาะว่า แต่คุณภาพเราก็ต้องการนะปากก็บอกเราแบบนี้แหละแต่พอเรายื่นไปราคาสูงไม่เลือกเรา <laughs> เลือกราคาที่ต่ำกว่าเพราะบอกว่าก็คุณภาพก็ต้องการนะแต่ราคาก็ต้องต่ำอยู่ดีเนี่ยมันก็กลายเป็นอารมณ์ประมาณนี้แล้วก็หลายๆครั้งสังเกตนะพวกงานประมูลต่างๆเนาะมักจะมีปัญหาประจำเลยคือมันเหมือนมันโกยๆไปแล้วก็มันก็ได้ของที่มันไม่ตรงโจทย์ 100% คนซื้อไม่ได้ใช้คนใช้ไม่ได้ซื้ออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเนาะแต่ทั้งหมดอ่ะมันคือการเอาจำนวนมาล่อนะครับอย่างเช่นจำนวนมาล่อแบบแรกเนาะก็คือเรื่องของ bidding หรือประมูลสังเกตนะครับงาน bidding ถ้าเป็นประมูลแบบกลางๆแบบ ปกติเลยเปิดซองทั่วไปเนี่ยสัมพันธ์บางครั้งสร้างมาไม่มีผลละผลมันขึ้นอยู่กับไอ้ซองกระดาษที่โผล่ขึ้นมานะตอนนั้นละอะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะเดี๋ยวนี้เป็น e-auction ละเป็นออนไลน์ก็เหมือนกันครับเคาะใครปั้งกระดาษตรงนั้นไปอย่างนี้เป็นต้นนี่คือแบบแรกของการเอาจำนวนมาล่อแต่มันยังมีอีกแบบนึงอีกคราวนี้ไม่ได้เอามาล่อนะ แต่เอามาหลอก นะครับเอาจำนวนมาหลอกก็คือ ลองทำราคาที่ดีที่สุดให้ผมหน่อยสิผมคิดว่าผมน่าจะใช้อยู่ประมาณสัก100เส้นนะเราก็ดีใจนะกลับไปหาเจ้านายกลับไปแบบขอราคาว่าแบบ เฮ้ยเขาจะใช้ตั้ง100เส้นปกตินี่ออเดอร์นึงเนี่ยได้สัก10เส้นนี่ก็ถือว่าดีใจมากละหลายๆเจ้าเจ้าเล็กนี่ซื้อทีละเส้น2เส้นโอ้ยเขาจะใช้ตั้ง100เส้นนะเราก็รีบกลับไปบอกเจ้านายเจ้านายขอราคาพิเศษเจ้านี้เขาบอกว่าเขามี volume เขามีตั้ง100เส้นเขาจะใช้อย่างนี้นะพอเรากลับไปปั๊บยื่นราคา100เส้นนี่โอ้เจ้านายก็ ดีใจไปกับเราเนาะทำราคาพิเศษแบบสุดๆใส่ไข่มาเลยแล้วก็ เอามาให้เราไปยื่นในราคาแบบ100เส้น แต่ปรากฏว่าพอเอาไปแบบราคา100เส้นปุ๊บ ลูกค้าเอาไปราคาขอบคุณมากเลยครับเสร็จหายไปประมาณสัก2เดือนโผล่มาอีกทีบอกว่าสวัสดีครับ คุณบลลี่ครับคือ ทางเรา ตกลงแล้วเราจะซื้อของคุณนะโอเคราคาตามนี้เลยไหมครับสมมติผมเป็นเซลล์เนี่ยโดนล่อซื้อไปเรียบร้อยแล้วก็ใช่ครับราคาตามนั้นได้เลยครับโอเคงั้นผมขอเป็นราคาพิเศษตามนี้เลยเนาะขอบคุณมากครับแต่เดี๋ยวผมยังไงเนี่ย ผมขอแจ้งไว้ล่วงหน้านิดนึงเนาะว่าเราอาจจะเริ่มต้นที่จะสั่งของก่อนประมาณสัก10เส้นก่อนเนี่ย10เส้นก่อน ขอราคาไป100เส้นแต่พอถึงเวลาตกลงราคาเสร็จขอสำหรับ10เส้นก่อน ไอตอนแรกก็ยังไม่เท่าไหร่เซลล์บางคนยังจิตไม่แข็งเนาะยังประสบการณ์น้อยก็อ่ะ10เส้นก็10เส้นไม่เป็นไรอ่ะให้ไปก่อน10เส้นพอให้ไป10เส้นปรากฏว่า อ่ะ โอเคครับเดี๋ยวเดือนถัดไปผมขอเรียกเข้าอีก10เส้นนะอ่ะก็ยังมีความหวังเนาะได้ไป10เส้นได้อีก10เส้นก็ถือว่ายังดีสักพักเรียกไป10เส้น10เส้นเรียกไปเรียกมาสุดท้ายพอเรียกไปประมาณสัก50เส้นโอเคพอดีนโยบายผมปีนี้คือลดการสั่งซื้อนะไม่ซื้อถึง100เส้นละเราซื้อได้เต็มที่แค่50เส้นนี้แหละถ้ายังไงขอบคุณมากนะปีหน้ายังไงก็มายื่นประมูลใหม่นะเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกว่าเจอลูกค้าที่เอาจำนวนมาหลอก เนาะเอามาหลอกคือแบบหลอกให้เราทำราคาแบบ big order big volume ทำแบบ big lot แต่สุดท้ายเนี่ยพอมาซื้อจริงเนี่ยก็ซื้อแค่เนี้ยแล้วก็บอกว่า ไม่มีละเปลี่ยนนโยบายดื้อๆเลยคำถาม หลายคนมักจะถามว่าเอ้าแล้วแบบนี้พี่บลลี่ทำไงล่ะ ผมก็จะพูดสั้นๆง่ายๆเลยคือทำได้นะแต่กล้าทำเหรอ <laughs> คือกล้าไหมล่ะคือแบบไปประนามเขาไปโพลธนาไปโพสไปตำหนิเขาเอาสัญญาไปโชว์ว่าเคยคุยไว้แบบนี้เอาเทปที่เคยอัดตอนคุยกันไปบอกในวงการว่าบริษัทนี้ลูกค้ารายนี้ไม่น่ารักคำถามคือ กล้าทำหรือเปล่า ซึ่งโดยส่วนใหญ่โดยธรรมชาติเนาะในการทำธุรกิจไม่มีใครหรอกครับกล้าทำหรอกเพราะว่ามันมีความเสี่ยงมันได้ไม่คุ้มเสียคือลูกค้าเดิมเขาก็เกลียดเราแน่นอนเขาก็อาจจะมีโอกาสกลั่นแกล้งเราหลายๆอย่างหรือเต็มที่เขาก็แค่ไม่ซื้อเราแต่คนอื่นในวงการเขาก็จะระวังเราเหมือนกันเพราะบางทีคือเขาเข้าใจเรานะว่าเราโดนหลอกอะแต่ว่าการที่มันไม่น่ารักมันก็คือไม่น่ารักเนาะเพราะงั้นเนี่ยก็แปลว่าอันเนี้ยก็อาจจะทำอะไรไม่ได้เพราะงั้นสิ่งสำคัญที่สุดคือมันคือการอ่านเกมนะครับนี่คือเอาจำนวนมาหลอกอย่างสุดท้ายนะยังไม่หมดนะ ไอ้คำว่า allocate volume อะยังมีอีกเรื่องนึงเนาะคือใช้คำว่ามาแบ่งซื้ออะซื้อไม่เยอะมาแบ่งซื้อด้วยซ้ำอย่างเช่นเขาใช้อยู่100เส้นอย่างที่พี่บอกเนาะแล้วก็ปรากฏว่าอยู่ดีก็มาให้โอกาสเราเนี่ย5เส้นแล้วก็ต่อราคาเรียบร้อยแล้วนะต่อราคาตามที่เรดินตึ๊ดๆแล้วก็ซื้อ5เส้น แต่เวลาซื้อกับเราเนี่ย เสมือนว่ามีพระคุณกับเราอย่างใหญ่หลวง ทำตัวเป็นโอ้โหเป็นเจ้าหนี้ใหญ่เราทำตัวเหมือนแบบคือแบบ เหมือนเป็นเจ้าบุญกูเป็นโอ้โหอะไรที่แบบคือเฮ้ยนี่ฉันอุตส่าห์มาช่วยเธอซื้อนะเพราะงั้นเธอก็ต้องเสิร์ฟฉันให้ดีๆหน่อยฉันต้องอย่างงู้นฉันต้องอย่างนี้คือแบบอยากจะบอกว่าคุณลูกค้าคนอื่นซื้อเป็น10เส้นยังไม่พูดเท่าพี่เลยคือพี่ซื้อ5เส้นนี่พูดเหมือนแบบใหญ่โตอะไรกันนักหนาก็ไม่รู้อย่างเงี้ยเนาะอันนี้ก็เรียกว่าแบบมันคือ allocate volume แบบนึงคือแค่แต่จริงๆแล้วแถมเขาแค่แบ่งซื้อด้วยนะครับอย่างเช่น ทวงบุญคุณว่าช่วยซื้อทั้งที่จริงแล้วอ่ะเป็นเพราะเจ้าอื่นเขาส่งของให้ไม่ได้ไม่มีของส่งอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมาซื้อเราแต่การมาแบ่งเราเนี่ยก็มาพูดแล้วใหญ่โตแต่ถึงเวลาพอเจ้าอื่นที่เขาทำราคาสวยๆทำราคาดีๆเขามีของ พี่ก็กลับไปซื้อเขาอยู่ดีพี่ก็ไม่เห็นหัวเราหรอกแล้วก็มาบอกเราว่าช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้ใช้เลยพี่ใช้น้อยละ อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนาะคืออาการแบบนี้คือมันไม่น่ารักนะครับเนาะอ่ะเพราะฉะนั้นครับ เกริ่นมาขนาดนี้ละทั้งหมดเนี่ยก็คือสิ่งที่เป็น criteria เป็นตัวชี้วัดเลยนะครับว่าถ้ามีครบ4ข้อนี้นะ ลูกค้าคนไหนนะลองไปดูในพอร์ตตัวเองนะครับลูกค้าคนไหนมีครบ4ข้อนี้บอกได้เลย อยู่ marginal customer เป็นลูกค้าที่เรียกว่าเห็นแก่ตัวเองไม่สนใจคู่ค้าไม่สนใจ partner แล้วถ้าเรามีลูกค้าแบบนี้ในพอร์ตเยอะๆลองคิดดูสิครับโอ้โหแค่คิดนี่ก็มันแล้วนะไม่รู้ว่าชีวิตนี่จะหลอนลูกค้าไปมากขนาดไหนนะเจ้ากรรมนายเวรเรานี่แบบเต็มไปหมดเลยอะทำบุญทำทานเท่าไหร่ก็ไล่ไปไม่หมดอะคือมันคือแบบ มันจะไม่มีความสุขในเรื่องของการทำงานหรือเรื่องของการขายเนาะ นะครับเพราะงั้นเนี่ยอันนี้คือ criteria ลองไปประยุกต์ใช้ดูเนาะหยิบรายชื่อลูกค้ามาเลยนะครับแต่ละเจ้าแต่ละเจ้าแล้วก็ไล่ติ๊กเลยครับมีกี่ข้อมีกี่ข้ออ่ะเจ้านี้มีข้อเดียวอ่ะอย่างน้อยก็ถือว่าแสบนะแต่แบบยังแสบไม่มากนะไอ้นี่มี2ข้อนี้เริ่มแสบเยอะละไอ้มี3ข้อนี้แสบมากๆละพอ4อันนี้เรียกว่าแบบแสบจนแบบเรียกว่าแบบไปตัดแผลทิ้งดีกว่านะครับเนาะต้องบอกว่าอันนี้คือเรื่องสำคัญแล้วก็ปิดท้ายเนาะอยากจะฝากไว้นะครับคือบางคนอาจจะบอกว่า พี่บลลี่ครับแต่ว่าผมเป้ายังไม่ถึงครับดังนั้นผมอยากตัดเขานะแต่ตัดไม่ได้ผมก็จะบอกว่านั่นแหละครับ บางครั้งการที่เราต้องมาดูแลลูกค้าแบบนี้เพราะเขาคือเขาเรียกว่าอะไรมันคือลูกค้าเจ้ากรรมนายเวรอะและสิ่งที่ทำให้เราเจอเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ก็คือเพราะเราอาจจะทำบุญทำทานมาน้อยจนเกินไป นะทำบุญทำทานน้อยจนเกินไปคืออะไรครับเราไม่ได้เอาเวลาหรือทรัพยากรของเราไปทำบุญกับลูกค้าที่เขามีคุณภาพไง เขาอาจจะยากแต่เขามีคุณภาพแต่เราไม่ไปรดน้ำพรวนดินเขาเราไม่ทำบุญทำทานกับเขาแล้วเรามัวแต่มาทำบุญทำทานกับลูกค้าแบบประเภทแบบเนี้ยมันก็เลยทำให้เราเนี่ยมีเจ้ากรรมนายเวรแบบนี้ติดตัวเต็มไปหมดจนถึงวันนี้ที่เป้าเราเนี่ยต้องทำไปแล้วเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่อ่ะแบบเป้าเพิ่มขึ้นเนี่ยแต่ถ้าไม่ได้คนพวกนี้มาช่วยเนี่ยเราก็ไม่ถึงเป้าเราก็เลยกลืนไม่เข้าคายไม่ออกดังนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือถ้าวันนี้ยังตัดไม่ได้ยังไม่ต้องรีบตัดครับแต่ให้รู้ไว้เลยครับว่าเราต้องระวังพวกเขาเป็นพิเศษและสิ่งที่เราจะช่วยเราได้และสิ่งที่มันจะช่วยเราได้ในระยะยาวในอนาคตก็คือ เราจะต้องกลับมาทำบุญรดน้ำพรวนดินกับลูกค้าที่มีคุณภาพที่มากขึ้น หลังจากนั้นเราจะได้ไม่ต้องปวดหัวปวดใจในการทำเป้าการขายของเราผ่านลูกค้าแบบนี้นะครับเนาะก็ฝากเอาไว้เนาะบอกได้เลยครับว่าเจอกันทุกบริษัท เจอกันทุกคนเลยครับที่เป็นเซลล์จอนที่ผมเข้าไปบรรยายในแต่ละครั้ง เพราะฉะนั้นอยากให้คัดกรองให้ดีๆ แล้วรับรองครับว่าคุณจะมีความสุขกับชีวิตนักขายและชีวิตในการบริหารลูกค้าและเป้าของคุณได้มากขึ้น ประมาณนี้ครับ เจอกันในตอนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ